COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบ ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบเก้า ให้เราอ่านพระวจนะในตอนนี้ร่วมกันนะครับ พระองค์ทรงนำเถาองุ่นออกจากอียิปต์ พระองค์ทรงขับไล่บรรดาประชาชาติออกไป และทรงปลูกเถาองุ่นไว้ พระองค์ทรงปราบดินให้มันก็หยั่งรากลึก และแผ่เต็มแผ่นดิน ร่มเงาของมันคลุมภูเขา และกิ่งก้านของมันคลุมต้นสนสีดาขนาดใหญ่ มันยื่นกิ่งไปถึงทะเล และแขนงไปถึงแม่น้ำยูเฟรติส ไฉนพระองค์จึงทรงพังกำแพงของมันลง ทำให้ทุกคนที่ผ่านทางเด็ดผลของมัน หมูป่าจากดงมาย่ำยีมัน และสัตว์ในท้องทุ่งกินมันเป็นอาหาร ข้าแต่พระยาเวห์จอมทัพ ขอทรงหันกลับมาเถิด พระเจ้าข้า ขอทรงมองมาจากฟ้าสวรรค์และทรงเห็น ขอทรงสนพระทัยในเถาองุ่นนี้ คือหน่อซึ่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงปลูกไว้ และบุตรซึ่งพระองค์ทรงให้เจริญแข็งแรงเพื่อพระองค์เอง มันถูกพวกเขาตัดและเผาเสียด้วยไฟ ขอทอดพระเนตรดูและทรงพิพากษาพวกเขา ขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือคนที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ เหนือมนุษย์ที่พระองค์ทรงทำให้แข็งแรงเพื่อพระองค์เอง แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หันไปจากพระองค์ ขอประทานชีวิตแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลออกพระนามพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอด ในพระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบ ข้อที่ แปดถึงสิบเก้า นะครับ ผู้อธิษฐานผู้ร้องเพลงสดุดีบทนี้นะครับ เขาได้เปรียบเทียบชนชาติอิสราเอลนะครับ เป็นเหมือนเถาองุ่น ที่พระเจ้านำเขาออกมาจากอียิปต์นะครับ พระเจ้าได้นำให้เขามีชัยชนะเหนือศัตรูแล้วก็ยึดครองคานาอันได้ เขาได้ขยายอำนาจไปทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตก แต่ต่อมานะครับ พระเจ้าก็อนุญาตให้ศัตรูของพวกเขาทำลายพวกเขา ดังนั้นผู้ที่ร้องเพลงสดุดีบทนี้จึงขอพระกรุณาจากพระเจ้าแก่ชนชาติของเขา แล้วให้คำมั่นว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรเขาแล้วเนี่ย เขาจะไม่ละทิ้งพระองค์นะครับ เขาทั้งหลายจะสรรเสริญพระเจ้านะครับ จากในพระธรรมสดุดีบทนี้เราก็เห็นถึงตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ต่อจากครั้งที่แล้วที่เราได้เฝ้าเดี่ยวร่วมกันนะครับ พี่น้องผู้ที่ร้องเพลงสดุดีบทนี้ก็ยังคงวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าสนใจเขา ขอพระเจ้าหันมามองเขานะครับ ตอนนี้เราเห็นในข้อที่ สิบสี่ นะครับ เขาบอกว่าขอทรงหันกลับมาเถิดพระเจ้าข้า ขอทรงสนพระทัยในเถาองุ่นนี้นะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าพระเจ้าที่เคยมองเขาเนี่ยในข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสามก็ได้บรรยายว่าเขาเป็นเถาองุ่นที่พระเจ้านำมาแล้วอย่างไรเนี่ย เขาเข้าใจว่าพระเจ้าได้หันพระพักตร์ไปแล้ว พระเจ้าได้ทิ้งเขาไปแล้วนะครับ แน่นอนในมุมหนึ่งนะ พระเจ้าก็ตั้งใจที่จะหันพระพักตร์ออกนะ เพราะว่าเขาทำบาปเขาละทิ้งพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าฟังอยู่แต่พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเขานะครับ เนี่ยตอนนี้เขาก็ยังร้องทูลต่อพระเจ้าต่อไปยังหมดหนทางนะครับ เป็นการคร่ำครวญของผู้เขียนในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับ และเขาก็ขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือ คนที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์นะครับ คำว่าขอพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือคนที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยหมายถึงขอให้การปกครองของพระเจ้าอยู่เหนือคนที่พระเจ้าเลือกไว้ เขามีการย้ำนะครับ ทั้งในข้อที่ สิบห้า นะครับ และข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ ที่พูดถึงพระหัตถ์ขวาของพระองค์ปลูกไว้ หรือว่าคนที่อยู่ที่พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าเนี่ย เขากำลังพูดถึงเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ไม่ใช่เหรอ เขาคือคนที่ถูกเลือก ทำไมพระเจ้าถึงละทิ้งเขานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขา ได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเนี่ย เขาจะร้องต่อพระนามของพระเจ้า เขาจะ ไม่หันไปจากพระองค์นะครับ ก็เป็นบทเพลงคร่ำครวญของผู้เขียนในตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำอธิษฐานที่บางครั้งเมื่อเรา เจอความทุกข์ยาก เราก็สามารถร้องทูลต่อพระเจ้าได้ จากตอนนี้นะครับ ก็เป็นบทเพลงสดุดีที่เตือนใจเรานะครับ ในแง่มุมหนึ่งนะพี่น้องสำหรับคนที่เจอความทุกข์ยากมากๆ พระธรรมสดุดีบทนี้ก็เป็นการร้องทูลต่อพระเจ้าที่เป็นแบบอย่างให้กับเขาได้อย่างมากนะครับ ที่เขาจะร้องทูลกับพระเจ้าแบบคนที่หมดหนทางนะครับ แต่ในแง่มุมหนึ่งพระธรรมสดุดีบทนี้ ก็ยังคงเป็นสิ่งเตือนใจเรานะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราเจอทางตัน เมื่อชีวิตเราไม่มีทาง พระเจ้ายังคงเป็นทางอยู่เสมอ พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถหวังใจในพระองค์ได้นะครับ คำอธิษฐานซ้ำๆในตอนนี้อาจจะบอกว่า พระเจ้าไม่ได้ฟังเขาในทันที แน่นอนเพราะเขายังทำบาปอยู่ เขายังเป็นคนอ่อนแออยู่ แต่ก็ยังทำให้เราเห็นว่าแม้คนอ่อนแอแม้คนที่ไม่น่ารักขนาดไหน ก็ยังหวังใจในพระเจ้าได้ และพระองค์ทรงเป็นความหวังใจนะ ความหวังในพระเจ้า ก็ไม่ทำให้เราเสียใจนะครับ ข้อสังเกตที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็อยากให้เรานำไปสู่การประยุกต์ใช้กันแบบง่ายๆนะครับ ก็คือให้เรารู้ว่า พระเจ้าเป็นความหวังของเราอยู่เสมอ แม้บางครั้งบางเวลามันดูหมดหวังมากๆ มันดู มันดูมืดมนมากๆ แต่ถ้าเรามองมาที่พระเจ้า พระเจ้ายังทรงเป็นความหวังสำหรับ ผู้ที่เชื่อในพระองค์อยู่เสมอนะครับ อย่างที่สองนะครับที่เป็นการประยุกต์ใช้ของเราได้เมื่อเราสังเกตจากพระธรรมในตอนนี้นะครับ ก็คือการอธิษฐานที่ปรารถนาพระเจ้า คำอธิษฐานไม่ใช่แค่เป็นถ้อยคำ แต่เป็นข้อความจากหัวใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆในพระธรรมตอนนี้นะครับ ก็คือเราอาจจะอ่านข้อความแต่เราได้ สัมผัสถึงจิตใจของเขาความต้องการความปรารถนาพระเจ้านะครับ ก็เป็นแบบอย่างให้กับเราคำอธิษฐานอย่าให้เป็นเพียงแค่ เป็นบทบาทเป็นหน้าที่แต่ให้ออกมาจากใจทุกครั้งที่อธิษฐานเป็นถ้อยคำของเราจากพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าไม่ได้ต้องการแค่คำพูด แต่พระเจ้าต้องการหัวใจที่ที่ร้องทูลต่อพระเจ้านะครับ ก็อยากเป็นคนนั้นที่ทุกครั้งที่อธิษฐานได้ใช้เวลาไม่ใช่แค่เป็น ปริมาณหรือเป็นเช็คลิสต์ที่อธิษฐานกับพระเจ้าแต่เป็นเวลาคุณภาพที่ได้พูดออกมาจากใจ บางครั้งอาจจะเป็นการอธิษฐานด้วยความเชื่อ บางครั้งอาจจะเป็นการอธิษฐานด้วยการสารภาพการกลับใจใหม่นะครับคำอธิษฐานต้องเป็นคำอธิษฐานออกมาจากใจนะครับ ก็เป็น บทเรียนให้กับเราเป็นภาพประยุกต์ใช้ให้กับเราจากคำอธิษฐานของพระธรรมสดุดีบทที่ แปดสิบ ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบเก้า ในตอนนี้นะครับ สุดท้ายอยากให้เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าจากใจของเราร่วมกันนะครับพี่น้อง เอเมนขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงทอดพระเนตรมาถึง หัวใจของเราพระเจ้าวันนี้ แม้บางครั้งเราต้องเจอกับสถานการณ์ที่มัน มันยากลำบากมันอาจจะมืดบ้างมันอาจจะรู้สึกว่า ไม่มีทางแล้วบ้างแต่พระเจ้ายังทรงเป็นความหวังเสมอขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้า และเมื่อพระองค์ประทับที่ขวามือข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่หวั่นไหวเลยแต่เดินไปกับพระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยความไว้วางใจในพระองค์พระเจ้าขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เฉยชาต่อพระเจ้าแต่จะมีคำอธิษฐานที่ออกมาจากใจเสมอ จะมีคำอธิษฐานที่ พูดกับพระเจ้าได้ทุกอย่างพระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะเป็นตัวจริงเนื้อแท้กับพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานไม่ใช่เป็นเพียงบทที่เราท่องจำมาเท่านั้น แต่ว่าเราจะมีคำอธิษฐานที่ออกมาจากใจของเราได้ในทุกวันพระเจ้าช่วยเราด้วยพระเจ้าให้เรามีใจที่ใกล้ชิดพระเจ้าและสัมผัสพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายเวลานี้เราจึงอธิษฐานแล้วก็ขอให้พระองค์นำเราใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นร่วมกัน อธิษฐานทั้งสิ้นเหล่านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ